ครับมาดูวิธีการบวกลบเอกนามครับ วิธีการบวกลบเอกนามเนี่ยมีหลักการ นะครับอยู่ หลักการที่สำคัญก็คือต้องเป็นเอกนามที่นะครับคล้ายกันคล้ายกันเนี่ยก็คือชุดตัวแปรเดียวกันนะครับแล้วก็เลขชี้กำลัง ของตัวแปรเนี่ยนะครับก็คือตัวเดียวกันหรือเท่ากันนั่นเองนะครับวิธีการบวกลบเอกนามนะครับจงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ลบ แปด เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ เท่ากับ นะครับ <coughs> นะตรงนี้ ห้า นี่เป็นชุดตัวแปรเดียวกันหมดเลยนะครับคือ x x x นะตรงนี้เราสามารถบวกลบกันได้ เพื่อกระจัดปัญหานะครับการเขียนที่ยุ่งยากนักเรียน เทคนิคก็คือให้นำตัวเลข ที่ นะ ตัวเลขที่ <coughs> อ่า อย่าอย่ามาเขียนลบนำหน้านะครับเราจะจับคู่ตัวนี้ก่อนนะเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับจะเป็น ห้า เอ็กซ์ จับคู่และอย่าลืมเอาเครื่องหมายหน้าตัวนี้ไปด้วยนะครับนะเครื่องหมาย ห้า เอ็กซ์ จะกระทำกับ สาม เอ็กซ์ โดยเครื่องหมายบวกไม่ใช่เครื่องหมายที่ติดอยู่กับ ห้า เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายของลบ แปด เอ็กซ์ เขา นะครับวัน ห้า เอ็กซ์ บวกกับ สาม เอ็กซ์ นะจัด ระเบียบใหม่นั่นเองครับเพื่อให้ โอกาสผิดพลาดมันน้อยลง นะครับก็คือ ห้า ตรงนี้ชุดตัวแปรเดียวกันแหละนะครับก็เอาห้าบวกสามคิดแบบนี้ครับ x แล้วก็ลบด้วย แปด เอ็กซ์ เห็นไหมฮะ ชุดตัวแปรเดียวกันบวกกัน ตัวเลขบวกกันได้ แปด เอ็กซ์ นะครับลบ แปด เอ็กซ์ ก็ง่ายแล้วครับชุดตัวแปรเดียวกัน นะก็เป็นแปดลบแปดนะครับ x ก็คือ ศูนย์ x นั่นเองบวกกันข้อนี้ก็ได้ศูนย์นะครับเรียบร้อย เทคนิคการบวก ลบเอกนามต่อไปข้อสองครับ ลบ เจ็ด วาย บวกกับ เก้า วาย บวกกับ สอง วาย เท่ากับ นะฮะข้อนี้ เห็นเครื่องหมายลบนะครับอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของเครื่องการเขียนรูปแบบการเขียนนะครับแต่เพื่อตัดปัญหานะครับเขียน เรามี ลบเจ็ดนะบวกเก้า ตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับก็เป็นเก้าลบเจ็ดนี่จะง่ายกว่าตรงนี้จะดูง่ายกว่านะครับ อันตรงนี้ก็เป็นเก้า เก้า y ใช่ไหมครับแล้วก็ลบด้วย เจ็ด วาย สลับที่บวกด้วย สอง วาย เขียนแบบนี้จะดูง่ายง่ายกว่าครับ ตรงนี้บวกลบกันครับ จะได้เท่ากับ เก้าลบเจ็ดชุดตัวแปร y บวกด้วย สอง y นะครับเก้าลบเจ็ดก็คือ สอง y บวกด้วย สอง y ถูกไหมครับ สอง y บวก สอง y คือ สี่ y โอเคเราละและ นะฮะ ละการเขียนค่อยๆละการเขียนแล้วจะง่ายขึ้นนะครับก็ข้อสาม นะ สิบ z ลบด้วย สี่ z ลบด้วย z เท่ากับ นะฮะ อย่าลืมว่า z เดียวเนี่ยก็คือ หนึ่ง z นะครับ หนึ่ง z หนึ่ง z เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราจัดชุดก็คือ สิบนะสิบนี่มากนะฮะลบสี่ ลบสี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ชุด z แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง z นั่นเอง นะลองจัดการคู่นี้ก่อน นะครับก็คือ หก z นะฮะแล้วก็ลบด้วย หนึ่ง z นะฮะหกลบหนึ่งก็คือหกลบหนึ่ง ชุด z นั่นเอง ก็คือ ห้า ห้า z เรียบร้อย นะครับหรืออีกวิธีนึงนะครับเราเห็นชุดตัวแปรเดียวกันหมดแล้ว นะ x ตัวแปร z เหมือนกันหมดแล้ว มัน สิบ z ลบด้วย สี่ z ลบด้วย หนึ่ง z เท่ากับ นะเราก็เอาตัวเลขมาบวกกันสามพจน์เลยครับบวกลบกันสามพจน์เลยคือ สิบ ลบสี่ลบด้วยหนึ่งนะครับนี่จะเร็วกว่า นะครับสิบลบสี่ก็ได้หก หกลบหนึ่งก็ได้ห้า ห้า z นะฮะเขียนแบบนี้จะดีกว่าครับ นะค่อยๆทำนะฮะอันนี้คือข้อสาม นะ